วันนี้เสนอตอนจอมโจรจอมใจ
คุณนิดาคิดเงินหน่อยค่ะ
ลูกพี่ไมโล ไปน่ากินลูกพี่ อันนี้ก็น่ากิน อันนี้สุดยอด
อ้าว
ไอ้เจี๊ยบแกทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ
ใช่
ไม่มีมารยาทเลยหยิบน้ำเปล่ามาด้วยสิ
ได้เลย
นี่คุณนี่มันของฉันนะคุณอยากได้อ่ะก็ไปหยิบเองสิ
อ้าวแม่สาวน้อย
เท่าไหร่คะคุณนิดา
300
ยืมตะกร้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาคืน โอ้ยคุณจะปิดค่ะเดี๋ยวมันล็อกเองอีก
เอ้าเพิ่งซ่อมไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ มันยังไม่น่าไว้วางใจอ่ะ วางตรงนี้ค่ะ
นี่คุณจำเรื่องสัญญาของเราได้ไหม
สัญญาอะไรคะ
ก็เรื่องเลี้ยงขอบคุณที่คุณช่วยเก็บเรื่องตุ๊กแกเป็นความลับไง
อ๋อ จำได้ค่ะ แต่ว่าฉันต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะเหลืออีกตั้ง48ลังนะ ล้อเล่นค่ะ อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
คุณไม่กลัวติดอยู่ในห้องนี่อีกเหรอ
คงไม่โชคร้ายซ้ำซ้อนมั้งคะ
แต่ผมมันไม่เรียกว่าโชคร้ายนะ
ก็คงไม่ถึงกับซวยหรอกมั้งคะ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น มาผมช่วยยก
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ไพ่ติมมาบอกว่าไม่เห็นผมนะ เฮ้ย
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
จะขอโทษทำไมอ่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
อย่าให้ฉันต้องนับนะ1
เรามาขู่เลย
2
แล้วจะนับทำไมอ่ะ
ฉันจะแฉความลับของนายให้พี่กวินรู้เท่ากับจำนวนตัวเลขที่ฉันนับถึงไง3 4 5
อ้าว ยอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ย
นายเสร็จฉันแน่
ไอเต็ม
ไม่ต้องช่วยกิจเลยนะ
เปล่า
เปิดประตูหน่อยครับ
ไม่ได้ล็อกนี่ ล้อเล่นนะ
หรือว่า
ลูกบิดเสียอีกแล้ว
ใจเย็นๆนะครับคุณ เดี๋ยวผมจะลองหาทางเปิดดู
คุณกวิน คุณลองหากุญแจแถวๆหน้าห้องดูนะ พี่สมนึกอาจจะเก็บไว้แถวๆนั้นน่ะ
เสียจริงเหรอ โอ๊ยเสียอีกแล้วเหรอ
ปิดประตูก็ไม่ได้ดูเลย
นี่เราสามคนต้องติดอยู่ในนี้จริงๆเหรอเนี่ย
สี่
มันจะสี่ได้ยังไง1 2 3
สี่
ว้าย
ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณนิดามีกุญแจ
รอดแล้ว คุณนิดาลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าเราเพิ่งเปลี่ยนลูกบิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เป็นไงคะน้องกวิน
คุณนิดาก็อยู่ในนั้นด้วยเหรอครับ
อยู่เป็นคนแรกเลยค่ะ ของที่ร้านเต็มก็เลยเอามาฝากไว้ที่นี่
งั้นของพวกนี้ก็ของร้านคุณนิดาเหรอคะ
เป็นไงบ้างคะ เร็วหน่อยนะคะ คุณนิดาต้องรีบกลับร้านนะคะ
เหลือประมาณ 40 กว่าดอกได้อะครับ
ฮะ
ถ้านายไม่เชียร์น้องพะแนงนะ เรื่องก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เพราะเธอนั่นแหละชอบทำเป็นเรื่องใหญ่
กริดก็ไม่น่ามาหลบที่นี่แหละ
เอ้าแต่ไอติมเป็นคนปิดประตูนะครับ
ก็นายว่าฉันก่อนอ่ะ
โอ๊ยพอเถอะค่ะ ไม่มีใครผิดทั้งนั้นละค่ะ
ความผิดเธอแหละ
เอ้า
นี่ปล่อยให้ลูกบิดเสียได้ไงอ่ะ
แต่ฟ้าเพิ่งเปลี่ยนไปเองนะคะ โอเคค่ะ โอเค เราจะไม่โทษกันค่ะ เราจะช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหา
ความผิดเธอชัด
ใช่ ไม่ดูแลเลย
ๆกวินเร่งมือหน่อยสิ
พี่กวินช่วยไอติมด้วยค่ะ
ช่วยด้วย นี่คุณนิดาคิดไปเอง หรือว่าอากาศในนี้มันน้อยลง
ไม่นะคะ
ถ้าเราติดอยู่ในนี้อีกสักครึ่งชั่วโมง เราต้องตายแน่
ไม่นะคะ ฟ้าเคยติดอยู่ในนี้ตั้งนานอ่ะ ก็ยังหายใจได้สบายอยู่เลยนะคะ
ๆ เฮ้ย แต่นี่เราติดกันอยู่กี่คน แล้วแต่ละคนน่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ หมายถึงกริดจ้ะ
ที่น่าห่วงคือเราจะประทังชีวิตกันยังไงมากกว่าค่ะ ไม่มีอะไรที่กินได้เลย
จะกลัวทำไม ก็เอาที่สะสมในตัวมาใช้ดิ3 ปีไม่ตายหรอก
นายได้ไปเร็วกว่าที่คิดแน่ ไม่ใช่เพราะอดอาหารหรอกนะ
โอ้ยขอบคุณครับคุณนิดา
เราต้อง save พลังงานค่ะ คุณนิดาว่าในนี้ต้องมีอาหารแน่ๆ อาหาร
ระวังหน่อยนะคะว่าจะเจออย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหาร
ขนมก็ได้
ตุ๊กแกค่ะ
ฮะตุ๊กแก
ผมโทรไปตามช่างแล้วนะครับ อีก นานแหละกว่าจะมา
โอ้โห ตัวนี้ก็แย่จะตายอยู่แล้วนี่ยังมีตุ๊กแกอีกเหรอ
โอ้ยตัวนั้นมันเริ่มเทิมกูลูกแก
นายไม่กลัวเหรอไง ตุ๊กแกเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขนมเปลือกส้ม
โอ้ย ไม่ได้เรื่อง
เป็นเพื่อนเสมอ นี่ไปกินที่อื่นได้ไหมไอ้อ้วน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
เอะอะก็อ้วนแล้วตอนเรียนพิเศษมาจีบฉันทำไม
ฮะ เคยด้วยเหรอ
เออเคยด้วยเหรอ
และที่เคยให้ซีดีรวมเพลงรักแล้วก็จดหมายลายลูกหมีที่เขียน
อารมณ์ชั่ววูบอะครับก็เมื่อก่อนไม่บวมขนาดเนี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
น้ำฟ้าเป็นอะไรเปล่าครับ
คนที่เป็นน่ะคือผม
ฉันรู้แล้วว่าเสียงแก ฉันก็กำลังจะถามไล่ชื่อทุกคนนั่นแหละ
ไอติมสบายดีค่ะ
ถึงขนาดเนี้ย โอ๊ยโอ๊ย
พอเถอะไอติมเดี๋ยวก็ช็อกตายกันพอดีอ่ะ
ไม่พอจนกว่ากริดจะขอโทษฉัน
เอางี้ เก็บนั่นก่อน ฟ้ารู้นะว่ากฤษเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเล่นแบบนี้มันแรงไปนะ
นี่ ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานน่ะ ก็น่าจะรู้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไปเปรียบเทียบเธอกับใครอ่ะ เธอเก่งที่สุดอยู่แล้ว มีความมุ่งมั่นแล้วก็ยังไงก็ต้องทำตามฝันได้อยู่แล้วอ่ะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอติม
ก็มาจากการ์ตูนมิจิโกะล่าท้าฝันใช่ไหมฉันจำได้
โอ้โหเว้ยก็ไม่เห็นจะมีอะไรให้ชมเรา เฮ้ยนี่ ปิดถุงได้ไหมเนี่ยฉันหายใจไม่ออกเนี่ย
ฮะอากาศในห้องนี้จะหมดแล้วเหรอ
กฤษเป็นไรกฤษ คุณนิดาอย่าแย่งอากาศกฤษสิคะกฤษเขาแพ้ส้มขนาดนี้อาจจะ เป็นลมขึ้นมาได้นะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สมหน้า
เออใช่ คุณนิดาจำได้ เจ๊พักเคยบอกว่า ห้องเก็บของเนี่ยมีประตูลับ
ฮะ
ประตูลับ
ประตูลับ
เจ๊พักเคยบอกว่าในห้องเนี้ยมันจะมีช่องลับออกไปทางหนีไฟ
เฮ้ย
นี่ มันต้องอยู่หลังชั้นวางของนี่แน่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ฟ้าไม่เคยรู้เลยนะคะ
ก็เธอเพิ่งมาอยู่ใหม่นี่
แล้วเธอรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอานะลองดูน้องกฤษมาเลื่อนชั้นนี่เร็ว เอาเร็วเข้าสิคะ
ก็อยากช่วยนะครับ แต่
เฮ้ยใจเสาะ
ไอ้ใจโกะ
ใจโกะ
อ๋อใจโกะน้องสาวใจแอนที่ตัวใหญ่ๆ แต่น่ารักเนาะ
นี่ถ้าพี่กวินอยู่ก็คงช่วยได้แล้ว ไม่น่ามาติดอยู่กับนายเลย
เอาแล้วเพราะใครอ่ะเดี๋ยวจะให้ขุดความหลังมาเถียงใหม่ไหมล่ะ
ยังไงพี่กวินก็ดีกว่าอยู่ดีนายสู้ไม่ได้สักอย่าง
โอ๊ยพอเถอะค่ะ ทำไมต้องสู้กับคุณกวินด้วยล่ะคะ ทุกคนน่ะก็มีดีเป็นของตัวเอง ถึงกฤษอ่ะจะเลอะเทอะไร้สาระแล้วก็ขี้เกียจไปบ้าง
อย่างนี้เรียกว่าบ้างเหรอ
แต่กฤษอ่ะ ก็เป็นที่พึ่งพาได้นะคะ ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ย คุณกวินก็ไม่น่ารักเท่ากฤษหรอกค่ะ ฟอร์มก็เยอะ จริงจังกับชีวิตเหลือเกิน
คือห้องมันก็ไม่ได้เก็บเสียงนะครับ
อุ๊ย
เอามาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
เย้ อ้าว มันต้องมีสิ คุณนิดาเคยเห็น มันต้องอยู่หลังชั้นวางของ
งั้นเดี๋ยวผมลองไปตามคนมาช่วยงัดดีกว่านะครับ
โอ้ย น่าจะคิดได้นานแล้วนะพี่
งั้นไม่ไปละ
โอ้โหขอโทษครับพี่
ไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวัน เธอจะมีฉันไม่ว่าเมื่อไร เป็นเพื่อนเสมอ ผูกพันด้วยใจ
ช่างมาแล้ว
ผมเองครับถ้ามัวแต่รอช่างอ่ะวันนี้คงไม่ได้ออกอ่ะ ทุกคนช่วยหลีกออกจากประตูด้วยนะครับ
อุ๊ยหลบหลบ
เอาสาม เอาพี่ช่าง มาแล้วเหรอครับที่ผมรอต้องนานเนี่ย ไอ้กล่องเครื่องมือ
อยู่นี่
เดี๋ยวพี่แน่ใจเหรอครับ
เป็นวิธีใหม่น้อง
เฮ้ย นี่ไงผู้หญิงคนนี้ไงที่ขโมยเงินเราจับมัน
หยุดหยุด
พี่วินเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวให้จับซะดีๆ
ใช่คราวนี้ไม่รอดแน่
ปืนปลอมน่ากลัวจังเลย
เก่งนักใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไอ้กฤษเฮ้ยช่วยกันหน่อยพวกเราเยอะกว่า
จัดการมันเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นี่มีโจรกี่คนกันแน่เนี่ย
สองคนครับ
เฮ้ย นั่นมันช่างทำกุญแจนี่คะฟ้าจำหน้าได้ค่ะ
อุ้ย ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่เป็นไรปะครับ โอ้ขอโทษครับพี่โอ้ขอโทษ แล้วพวกคุณไปเอามาจากไหนว่าน้ำฟ้าขโมยเงินพวกคุณไป
ก็ผู้หญิงคนเนี้ย เจี๊ยบแกเล่าดิ
ก็เธออะขโมยเงินในตะกร้าของเราไปอ่ะ
สั้นๆแค่นี้นะ
เอะอะก็หาว่าขโมยขโมย ลองค้นดูเลยไหมล่ะ ในนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็มีแต่ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
รู้อ่ะ